หลายคนอาจสงสัยนะครับเรื่องการใช้ภาพหรือข้อมูลของคนอื่นเนี่ยไปหลอกให้เกิดความรักบ้าง ความไว้ใจบ้าง แล้วก็นำไปสู่การโอนทรัพย์สินนะครับ ผิดถูกขนาดไหนนะครับหรือเป็นเพียงแค่หลอกลวงธรรมดา อันนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงการหลอกลวงธรรมดาแล้วนะครับ แต่เข้าข่ายผิดกฎหมายหลายบท ตั้งแต่ฉ้อโกงกระทั่งถึงละเมิดสิทธิส่วนบุคคล วันนี้ครับจะได้คำตอบครับจาก 3 นาทีกับอัยการแผ่นดิน จะพาท่านไปรู้เท่าทันข้อกฎหมายเพื่อป้องกันตนเอง และดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดได้อย่างถูกต้องตามสิทธิ์ของท่าน
สวัสดีครับ ทุกวันนี้ต้องยอมรับว่าโซเชียลมีเดียมีส่วนสำคัญกับชีวิตของเราบ้างนะครับ หลายๆท่านก็อาจทราบมานะครับว่า มีการนำภาพถ่ายของบุคคลอื่น แสดงว่าเป็นโปรไฟล์ของตนเอง จากนั้นก็มีการหลอกให้หลงรัก และหลอกให้มีการโอนเงิน พฤติการดังกล่าวนะครับ เข้าข่ายผิดอะไรบ้าง และผู้เสียหายควรทำอย่างไรครับ แน่นอนครับ ความผิดของผู้กระทำความผิดก็มีความผิดต่อกฎหมายหลายบท นะครับ เช่น ความผิดฐานฉ้อโกงนะครับ ความผิดเกี่ยวกับนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ นอกจากนั้นก็มีความผิดฐานละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลนะครับผม ซึ่งผู้ถูกกระทำความผิดก็ย่อมผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญานะครับผม กฎหมายสำคัญที่เกี่ยวข้องก็คือ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 มาตรา 342 และมาตรา 343 การที่คนร้ายหลอกลวงจนได้เงินไป ก็ย่อมผิดฐานฉ้อโกง มีความผิด ทั้งจำคุกและปรับตามมาตรา 341 ครับ นอกจากนี้ถ้าแสดงตนเป็นคนอื่น หรืออาศัยช่องโหว่ของเหยื่อ ก็ย่อมมีความผิดรับโทษเพิ่มขึ้น ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 342 และมาตรา 343 นอกจากนี้พรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาตรา 14 นะครับ ก็ได้กล่าวไว้ว่า การนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ก็มีโทษจำคุกและโทษปรับนะครับผม และอีกประเด็นหนึ่ง พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล PDPA นะครับผม ก็ได้ให้สิทธิ์ของผู้ที่ ถูกนำภาพไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต สามารถฟ้องร้องดำเนินคดีแพ่งได้นะครับ ในส่วนของเหยื่อที่ถูกหลอกลวง ควรทำอย่างไรบ้างนะครับ 1. ให้หยุดพูดคุย หยุดโอนเงินทันที 2. เก็บหลักฐานทั้งหมดทั้งรูปโปรไฟล์ ประวัติการแชท ประวัติการพูดคุย สลิป statement ต่างๆนะครับ 3. แจ้งธนาคารทันที ขอให้ช่วยระงับติดตามเส้นทางการเงินปลายทาง ยิ่งแจ้งเร็วก็ยิ่งได้รับเงินคืนเร็วนะครับ 4. ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ พร้อมทั้งหลักฐานที่เกี่ยวข้อง และเก็บสำเนาบันทึกประจำวันไว้ด้วย 5. แจ้งแพลตฟอร์มที่เราใช้ในการแชทนะครับ เพื่อให้ระงับการใช้แพลตฟอร์มดังกล่าว พร้อมทั้งขอตรวจสอบข้อมูลการเปิดใช้งานนะครับ สุดท้ายแล้วอย่าเชื่อคนที่รัก โดยที่เราไม่เคยเห็นหน้าหลอกให้เราโอนเงินเร็วๆนะครับ ให้ดีที่สุดวิดีโอคอลหรือเจอตัวจริงก่อน หากมีการขอยืมเงินให้หยุดและตรวจสอบให้ดีก่อนครับ ขอบคุณมากครับ